โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมา เปิดกิจกรรมของ จินซีฮ่องเต้กิจกรรม skin ของอาวุธ skin ของสปาร์ต้าเนาะเอามาให้เปิดสะสมกุญแจเปิดนะผมเปิดไปแล้วแถวหนึ่งนะ เริ่มนับจาก8เนาะ0 1 2 3 4อะไรประมาณนี้ถึง8เนาะนี่ผมก็เข้ามา คลิปว่าซีซั่นของซีฮ่องเต้มี อาวุธสปาร์ต้ามาเนาะเหลืออีก11วันเนาะเพื่อนก็ ถ้าใครไม่มีกุญแจหรือไม่ลองกุญแจก็มีเวลาอีก11วันนะถ้าไม่ใช่ main เล่นก็ไม่ต้องกดก็ได้แล้วแต่มันมีแป้นม่วงกับเม็ดส้มให้เนาะแต่คุ้มอยู่ แล้วผมก็กด ดีว่ามันจะออก ตอนที่เท่าไหร่ นี่ผมเหลือ180นะ กดไป12จนกว่าจะออก ออกเลย ออกที่10กว่าก็ออกแล้วอะ แต่เราก็ไปต่อ <laughs> เราสกรีนออกแล้วแต่เราต้องไปต่อ เอาแป้นม่วงกับส้มนะ ประมาณนี้ ออกตู้เลย โอเคออกครบ ผมก็เหมาตู้เหมือนเดิมเหมือน อาวุธของโดราชินะก็เหลือ69อันแล้วก็เราก็มาเก็บ ต่อแต่ซีซั่นนะครั้งที่แล้วมันผมจำไม่ได้ว่าอยู่ซีซั่นไหนวะที่ผมอัดคลิปนะ อันนี้อยู่ที่ถึงซีฮ่องเต้เนาะ ตอนนี้อยู่ที่ซีฮ่องเต้นะ ผมอัดอยู่แล้วมีสกรีนมาเนาะ ครั้งที่แล้วผมจำไม่ได้น่าจะอยู่ พุกตาร์กมั้ง หรือสปาร์ต้าอันนี้ไม่แน่ใจ ที่ผม อัดคลิปโดราชิอันหนึ่งเนาะ สำหรับอันนี้ก็ได้มาแล้ว สกรีนมาแล้วแล้วก็เม็ดส้มมา เราก็ได้เม็ดส้มกับสกรีนม่วงมาเนาะถ้าใครต้องการก็เอาเก็บไปนะสำหรับผมเก็บไปตี ทำอาวุธผมนะ โอเค นี่ก็สกรีนของไอ้ ที่เปิดมาเมื่อกี้นะ เป็นลายจีนหน่อย ประมาณนี้ เนาะกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะถ้าเพื่อนๆสะสมกุญแจนะ ที่ประมาณนี้ สำหรับการดองกุญแจก็คือเพื่อนๆก็ไปทำ quest ตัว L นะผมว่าผมก็ทำ quest ตรงนี้นะสะสมกุญแจ ถ้าใครซื้อ premium account ก็คือได้ง่ายๆเลยสำหรับผมก็ทำ quest แต่อาทิตย์ให้เสร็จนะมันจะได้กุญแจเนาะเนี่ย ที่ผมเคยทำเติบโตไว้ให้คลิปเติบโตไว้ให้นะสะสมกุญแจไปเรื่อยๆ สายฟรีก็อยู่ได้นะโอเคประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว อ๋อบ๊ายบายเจอกันใหม่